สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เช้าวันพุธนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำ ผัด ไข่ใส่ฟักทองนะคะทุกคน พอดีว่า เก็บฟักทองในสวนมานะคะ นี่ค่ะ พอดีเก็บฟักทองในสวนมาทำซุป แล้วเหลืออีกครึ่งหนึ่งเราก็เลย เสียดายนะคะ เสียดายก็เลยจะนำมาผัดนะคะ เป็นฟักทองที่ยังไม่แก่เท่าไหร่นะคะทุกคน นี่ค่ะก็คือทำความสะอาดแล้ว หั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะว่า นี่ค่ะฟักทองที่ว่าได้ทำซุปไปเมื่อคืนนี้นะคะ
Has the bracelet.
นี่ค่ะทำซุปเก็บไว้กิน
Want to take it?
ตักใส่ช่องแข็งหรือช่องฟิตอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็เก็บไว้กินหน้าหนาวได้นะคะ
I tried to call your mom, but
นี่ค่ะก็ที่เหลือเราก็จะมา
I left.
ผัดนะคะ ก็คือผัดครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ทุกคน ก็คือยังไม่ผัดเยอะนะคะ เพราะว่าเยอะมาก
Maybe I'll
ดูสิคะ
take something back for you.
ก็เป็นฟักทองจากสวนนะคะทุกคน นี่ค่ะ เป็นฟักทองสดจากสวนนะคะ นี่ค่ะ ก็ เครื่องปรุงก็จะมีซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีกระเทียมนะคะทุกคน
Well,
เดี๋ยวมาเริ่มกันทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นบุ๋มก็คงจะ หั่นกระเทียมก่อนนะคะทุกคน
Well,
นี่ค่ะ
fine.
หรือว่าจะตำเอาดี เดี๋ยวจะตำดีกว่าค่ะ เดี๋ยวขอคลุกก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคน กระเทียมผมก็จะใช้3กลีบนะคะ 3 ชิ้น นี่ค่ะ นี่ก็คือครกนะคะ นี่ค่ะ ก็จะตำมาเลยนะคะ สะดวกดี
So, what is that? Right. I know this one.
นี่ค่ะ ตำพอแตกๆนะคะ ก็ไม่ต้องละเอียดเยอะนะคะทุกคน
Plum sauce,
นี่ค่ะ
bacon, garbage. He's not even her too. She doesn't care on the bracelet.
ก็จะทำ ผัดฟักทองใส่ไข่กินข้าวก่อนไปโรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าวันนี้แฟนต้องไปฉายแสงนะคะทุกคนก็เลย บุ๋มก็ได้อยู่บ้านนะคะวันไหนที่แฟนต้องไปโรงพยาบาลก็จะอยู่บ้านนะคะ
I have my
เพราะว่าเป็นคนขับรถค่ะ ก็ตั้งกระทะไว้แล้วเรียบร้อยนะคะก็จะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ น้ำมันที่ใช้ที่บ้านนี่ก็จะเป็น โอแลฟโอลีนะคะน้ำมันมะกอก
With my
นี่ค่ะกระเทียมเรา
Got it
เราก็จะผัดจนกระเทียมหอมนะคะทุกคน เดี๋ยวจะเร่งไฟนิดนึงนะคะเพราะว่าเวลามีจำกัดค่ะ นี่ค่ะก็ นี่นะคะ กระเทียมก็เริ่มหอมแล้วนะคะทุกคน เพิ่มไฟตรงเตานิดนึง นี่นะคะกระเทียมก็เริ่มหอมแล้วผมก็จะใส่ไข่นะคะเพราะว่าเราจะเอาผมจะตอก ก็จะใส่ไข่ประมาณ4ใบนะคะทุกคนนี่ค่ะ เพราะว่าไข่เขาลูกเล็กนะคะ เราก็จะตอกไข่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะเปลือกไข่เราก็ไม่ทิ้งนะคะทุกคน เปลือกไข่นี่ก็จะดีสำหรับต้นไม้เรานะคะก็ ผมก็เก็บไว้ตลอดเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ผมก็จะเอาเกลือโรยไปบนไข่นิดนึงนะคะเพิ่มรสชาติ นี่ค่ะก็ เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ เราก็จะคนนิดนึงนะคะ ก็อาจจะดูไข่ติดกระทะไปหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าบุ๋มเป็นคนไม่ชอบใส่น้ำมันเยอะนะคะ เพราะเป็นคนอ้วนเร็วนะคะ นี่ค่ะทุกคนไข่ของเราก็เริ่มโอเคแล้วนะคะ เราก็จะใส่ฟักทองลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะลดไฟนิดนึงนะคะ อันนี้คือฟักทองที่เราได้เตรียมไว้นะคะ ยิบ ก็คือเราจะใส่ฟักทอง นี่ค่ะ ก็ครึ่งหนึ่งพอดีเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ อีกครึ่งหนึ่งเราก็จะเก็บไว้ผัดอีกครั้งหน้านะคะ นี่ค่ะ บุ๋มก็ได้ลดไฟลงแล้วนะคะ เพราะว่าเราก็จะมาใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวประมาณ 1 ช้อนโต๊ะประมาณนี้แหละค่ะ ที่ปรุงก็แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันหอยนะคะ ก็จะใส่ประมาณพอกันเท่าๆกันค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะคือเครื่องปรุง ก็จะใส่อันนี้ก็คือผงรสดีของบุ๋มนะคะ ก็จะใส่ประมาณนี่ค่ะ เราก็จะเติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะทุกคน เติมน้ำประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาผัด นี่นะคะ ก็คนข้างล่างขึ้นก่อนนะคะ เพราะว่าไข่เราจะได้ไม่ไหม้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะทิ้งไว้อย่างนี้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็จะปิดฝานะคะทุกคน โอเค นี่ค่ะ เราก็จะ เอาฝาหม้อปิดไว้นะคะ ที่บ้านไม่มีฝาใหญ่ก็ประมาณนี้แล้วค่ะ เราก็จะปิดฝาไว้ แป๊บหนึ่งนะคะ 2-3 นาทีนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนก็เริ่ม เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเอาฝาหม้อออกนี่ค่ะ ก็จะเห็นฟักทองเราเริ่มใสแล้วนะคะทุกคน ฟักทองเราก็เริ่มใสแล้วเราก็จะผัด ก็นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ฟักทองก็เริ่มสุกแล้ว เพราะว่าถ้าเปิดฝาอย่างนี้น้ำเขาก็น้ำ ที่อยู่ในฟักทองเขาก็จะเริ่ม แห้งนะคะทุกคนนี่ค่ะ นี่นะคะ ผมก็ได้เก็บนี่ค่ะฟักทองที่เหลือครึ่งหนึ่งนะคะ ก็จะแพ็คใส่ถุงนี่ไว้นะคะ แล้วก็จะ ใส่ตู้เย็นนะคะทุกคน น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ ก็ ฟักทองเราก็สุก นี่ค่ะ เดี๋ยวผมจะเร่งไฟนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่า นี่ค่ะ ผมก็จะขอชิมสักนิดนึงนะคะ นี่ค่ะทุกคนมันดีค่ะ เราไม่ต้องใส่ชูรสหรือว่าใส่อะไรนะคะ ใส่ผงนัว แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วผมก็จะใส่โหระพานะคะ นี่ค่ะโหระพาก็ เก็บจากสวนนะคะทุกคนนี่ค่ะเก็บในบ้านกระจก ก็จะใส่ ใส่ให้หมดเลยค่ะ
Oj.
นี่ค่ะ แล้วก็จะ ผัดรวมกันอย่างนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
Bästa.
นี่ค่ะ ก็ปิดไฟถือว่าเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่ ก็จะตักใส่จานนะคะ เพราะว่าผมกินข้าวก่อนที่จะไป โรงพยาบาลนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะกินแค่ผัดฟักทองนี่แหละค่ะ ใส่ไข่ นี่ค่ะ ทุกคนหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ถือว่าเป็นการ เสร็จ สิ้นแล้วค่ะ สูตรแม่บ้านไทยง่ายๆในต่างแดนนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ